พระธรรมอะไรที่จะพัฒนาจิตได้ก็ตัวอย่างเช่น ความตระหนี่ความคับแคบความเอาเปรียบความเห็นแก่ตัวเนี่ย ถ้าไม่อาศัยพระธรรมที่ข้อโดยคำว่า หรือที่มีความหมายแห่งคำว่า จาคะคือการบริจาค เสียสละ ทานคือการให้ แล้วก็เมตตาธรรมในจิตใจ ธรรมะเหล่านี้เป็นเครื่องฟอกเครื่องชำระเครื่องพัฒนาจากคนธรรมดาธรรมดาที่เอาเปรียบคับแคบตระหนี่เห็นแก่ตัวละโมบโลภมาก โลภโมโทสัง เมื่อมีจาคะการบริจาคในที่นี้เขาไม่ได้หมายถึงให้สิ่งของอย่างเดียวมันให้สิ่งที่เป็นข้าศึกของความดีคือสละสิ่งที่เป็นข้าศึกหรือ ทิ้งหรือละสิ่งที่เป็นข้าศึกของความดี อะไรที่เป็นความดีแล้วมันจะมีข้าศึกมาทำลายก็ต้องระลึกนึกถึงรู้ให้ได้ว่าต้องทำลายต้องสละ ในเวลานี้ข้าศึกของความดีของพวกเราก็คือความคับแคบความเอาเปรียบความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวความละโมบโลภมากเหล่านี้เป็นข้าศึกของความดีก็ต้องสละต้องละต้องวางต้องบริจาคไม่ได้บริจาคให้ใครก็คือทำให้มันหลุดออกไปจากตัวเรา นี่ก็คือความหมายของคำว่าจาคะทานก็คือการให้ปันสิ่งของแม้ที่สุดก็ให้อภัยให้น้ำใจ มันจะทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์อันงดงามต่อตนและคนรอบข้างและสังคมรอบตัวและสัตว์ทั้งปวงก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขผ่อนคลายเพราะการให้การเสียสละการแบ่งปัน จาคะการบริจาคทานการให้และเมตตาความตั้งปรารถนาดีไว้ในจิตใจมองโลกในแง่ดีมองโลกในการรู้จักให้อภัยมองโลกด้วยความเข้าอกเข้าใจ พอเข้าใจรู้จักเราก็จะรู้จักที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นแม้จะถูกก็ตามผิดก็ตามได้ก็ตามไม่ได้ก็ตามเสียก็ตามไม่เสียก็ตามชอบก็ตามชังก็ตาม พอจิตมันมีเมตตาแล้วมันเข้าใจว่าคนที่เขาถูกก็คือคนที่เขาฉลาดคนที่เขาผิดก็คือคนที่เขาโง่คนที่เขามี อุปทานความยึดถือมีอวิชชาความโง่เขลามันเป็นกรรมของสัตว์ที่ติดตามตัวเขามาตั้งแต่กำเนิดก่อนเกิดก็มีถึงวันนี้เราจะมาโกรธเขาพยาบาทเขาอาฆาตเขาตำหนิติว่าเขา นินทาจองล้างจองผลาญเขามันก็คงจะไม่ได้ดีอะไรขึ้นมา ถ้ามีใจเมตตาแล้วมันทำให้เรา เข้าใจรู้จัก มีใจเมตตาแล้วมันทำให้อยากจะให้คนอื่นดีปรารถนาให้คนอื่นพ้นทุกข์ต้องการให้คนอื่นเป็นสุข จิตใจที่เมตตาอย่างนี้แหละ มันเป็นเครื่องสร้างปฏิสัมพันธ์สร้าง ความรักความ กลมเกลียวความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวก็เป็นพลังของสังคมเป็นพลังของชุมชนเป็นพลังของบุคคลแล้วก็กลายเป็นพลังของแผ่นดิน ถ้าเราได้เข้าใจได้เจริญธรรมะอย่างนี้ซึ่งถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเราก็จะไม่รู้จักธรรมะแบบนี้ ไม่รู้ว่าอะไรคือจาคะการสละสิ่งที่เป็นค่าศึกของความดีอะไรคือทานการให้ เราก็อาจจะเข้าใจแต่เพียงว่า อยู่ร่วมกันกับพี่กับน้องก็แบ่งปันเลี้ยงดูเท่านั้นเฉยๆแต่พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นก็บอกว่าไม่ต้องเฉพาะแค่ที่จะให้เฉพาะพี่น้องอย่างเดียวแม้คนอื่น คนสนิทคนไม่สนิทคนใกล้ชิดคนไม่ใกล้ชิดคนรู้จักคนไม่รู้จักการสละการให้เนี่ยมันเป็นเครื่องสร้างความรักความเมตตาต่อกัน มันสร้างแรงจูงใจให้รักใคร่กลมเกลียวกัน การสละการให้เนี่ยมันทำให้เกิด ความงดงามในหมู่ของสังคมมนุษย์ และทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นปึกแผ่นแน่นหนา ถ้ามนุษย์ไม่รู้จักให้ไม่รู้จักเสียสละมนุษย์ก็คือเดรัจฉาน ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่า มนุษย์ทุกคนเห็นแก่ตัวมนุษย์ทุกคนเอาเปรียบมนุษย์ทุกคนอยากได้มนุษย์ทุกคน รักสุขและเกลียดทุกข์และอะไรที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขก็จะขวนขวายโดยไม่สนใจว่าการขวนขวายนั้นจะทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์หรือไม่ นั่นคือที่มาของคำว่า มันจะทำร้ายมนุษย์ทำให้สังคมมนุษย์อ่อนแอและทำให้ชุมชนไม่แข็งแรงและทำให้ตัวเราไม่ปลอดภัย แต่ถ้ามีจาคะมีทานมีเมตตา มันทำให้ชุมชนแข็งแรงตัวเราปลอดภัยสังคมก็เข้มแข็งแผ่นดินก็มีพลัง เราก็จะอยู่กันอย่างชนิดที่เป็นปึกแผ่นแน่นหนาร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจรู้จักให้อภัยและก็ไม่เห็นแก่ตัวซึ่งกันและกัน ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะเป็นคุณศัพท์ของคำว่าธรรมะ เป็นประโยชน์ที่เราได้พบพระพุทธเจ้าหรือได้ยินชื่อหรือพระนามของพระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าเราไม่ได้พบพระองค์ไม่ได้ได้ยินชื่อพระองค์ไม่ได้เห็นถึงคุณศัพท์คุณลักษณะคุณวิเศษพระเมตตาธรรมพระปัญญาธรรมพระบริสุทธิธรรมที่พระองค์ทรงมี เราก็จะไม่เข้าใจไม่รู้จักแล้วก็จะเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานที่ต่างคนต่างอยู่ แม้ต่างคนต่างก็จ้องจะเอารัดเอาเปรียบต่างคนต่างก็จ้องที่จะยื้อแย่ง ชิงดีชิงเด่นแข่งแย่งให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการพฤติกรรมเหล่านี้มันไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน ที่เราต่างจากสัตว์เดรัจฉานก็เพราะเรามีสำนึกมีคำพูดมีปัญญาคิดมีความวิเคราะห์ใคร่ครวญแล้วสำคัญที่สุดคือเรามีจริยธรรมเรามีคุณธรรม ไอ้จริยธรรมคุณธรรมเนี่ยมันทำให้ยกระดับจากมนุษย์ เดรัจฉานโนให้เป็นมนุษย์เทโวคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันยกระดับจากมนุษย์ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นมนุษย์เทวดา มนุษย์ที่มีคุณลักษณะคุณสมบัติเหมือนดังเทวดาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจะมาน้อมรำลึกนึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระมหาบุรุษสุดประเสริฐพระองค์นั้นซึ่งอุบัติบังเกิดขึ้นมา ในโลกในจักรวาลนี้เพื่อปลดเปลื้องพันธนาการของสรรพสัตว์ และก็ชำระมลทินในจิตใจของ เวไนยนิกรและผู้คนชน ทั้งหลายให้บรรเทาเบาบางลงไปให้เหลือแต่ใจนิ่งใจสะอาดใจใสใจสงบ เหมือนดังมีคำกล่าวในบท สรุปของพระธรรมคำสั่งสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อลงเหลือ3ที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์หรือหัวใจสำคัญของพระธรรมคำสั่งสอนก็คือสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบผ่องใส เหล่านี้แหละคือคุณวิเศษคุณลักษณะ คุณอันเป็นเอกเทศซึ่งไม่มีอยู่ในคุณใดๆของศาสดาองค์อื่นๆในโลกนี้ ไม่มีศาสดาองค์อื่นก็จะไม่สอนแบบนี้ มีอยู่ในศาสดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเท่านั้น ที่พระองค์ ทรงรู้ถึงคุณอันวิเศษเหล่านี้แล้วก็เอามาตอบทายให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดดัดกายวาจาใจ เพราะเราได้อาศัยพระธรรมพวกเราจึงได้รู้จักที่จะยิ้มให้กันเพราะอาศัยความเมตตาธรรมเราจึงคิดช่วยเหลือกัน เพราะอาศัยการเสียสละการบริจาคเราจึงกลายเป็นคนที่ไม่แคบเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่จนกระทั่งไปเบียดบังประโยชน์ของใคร เราจะอยู่อย่างพอมีพอกินพอตัว พอที่จะอารุ่มอร่วยเข้าหากันและกัน เพราะอาศัยคำว่าจาคะการให้ทานการบริจาคเมตตาอยู่ในหัวใจเราจึงจะรวมอยู่กันได้ ไม่ว่าจะเป็นคนมาจากเผ่าพันธุ์ใดชาติไหน พ่อแม่ตระกูลวงโคตรเหง้าบรรพบุรุษสีผิวสูงดำยาวสั้นขาวแดงอย่างไรเรารวมกันได้เพราะความหมายแห่งคำว่า มนุษย์ผู้มีน้ำใจ มนุษย์ผู้มีบุญมนุษย์ผู้แสวงหาความดีความประเสริฐมนุษย์ผู้ต้องการคุณค่าของความเป็นมนุษย์มนุษย์ที่ต้องการความรุ่งเรืองเจริญในสังคมของมนุษย์ด้วยกันเอง เราจึงสามารถร่วมกันเป็นปึกแผ่นแน่นหนาและช่วยเหลือซึ่งกันและกันปกป้องภัยพิบัติและก็ป้องกันอันตรายและช่วยให้ความเจริญรุ่งเรืองยั่งยืนยาวนานสืบเนื่องส่งมอบต่อถึงอนุชนคนชั้นหลังๆได้ อย่างชนิดที่ไม่รู้จักจบสิ้น เหล่านี้คือที่มาของคำว่าทุนทรัพย์แห่งพระธรรมที่ส่งเสริมให้มนุษย์มีศักยภาพเห็นป่านนี้ ในมนุษย์อย่างเราท่านทั้งหลายจึงควรจะต้องตระหนักระลึกสำนึกรู้ถึงคุณของพระผู้มีพระภาค ที่ทรงประสูติในวันนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน แล้วเมื่อทรงประสูติในวันนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนเนี่ยคำว่าประสูติ มีอยู่คำอธิบายอยู่สองอย่างคือประสูติโดยธรรมกายกับสัมโพชฌงค์กาย ประสูติโดยธรรมกายก็คือประสูติ โดยลักษณะที่วันนี้เหมือนกันที่พระองค์ทรง อุบัติบังเกิดเป็นพระพุทธเจ้า ประสูติโดยสัมโพชฌงค์กายก็คือประสูติเป็นพระเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระมหาโพธิสัตว์เจ้า ในวันนี้ก็เหมือนกัน ที่เราได้สิ้นเจ้าชายสิทธัตถะ และเราก็ได้ไม่เห็นพระพักตร์พระเนตรพระกรรณของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งทรงพระคุณอันประเสริฐก็คือวันปรินิพพาน ในวันเดียวกัน มันเป็นวันสำคัญของพระมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นั้น พระองค์ทรงมีพระคุณอันนั้น ต่อชาวเราทั้งหลาย งั้นเดี๋ยวพวกเราก็มาช่วยกัน สร้าง ดอกไม้อันสำคัญและยิ่งใหญ่ ที่ประดับประดาตกแต่งด้วยสีทิพย์ด้วยกลิ่นทิพย์ หรือจะเรียกว่าเป็นรัตนะอันวิเศษ ที่เราจะช่วยกันประดับประดาประดิษฐ์ประดอยให้กลายเป็น ดอกบัวแก้วอันวิเศษด้วยการปฏิบัติบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกย่องการปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาอันวิเศษ อันยิ่งใหญ่ลูกหลานและท่านที่รักทั้งหลายก็สามารถสร้างเครื่องบูชาด้วยการปฏิบัติได้โดยไม่ต้องลงทุนลงแรงและไปเก็บดอกบัวจากที่ไหน ก็ขอให้ได้สร้างดอกบัวในจิตใจ ดอกบัวในใจเนี่ยมันจะมีแสงอันงดงามสุขสกาวมีกลิ่นหอมอันจะลงใจ และสดชื่นแจ่มใสใครได้สัมผัสและแตะต้อง หรือได้สูดดมก็จะรู้สึก รุ่มรวยไปด้วยความสุขและอิ่มเอมเปรมปรีและสมบูรณ์ด้วยหัวใจแห่งความเต็มตื้นและปิติ ดอกบัวที่เกิดในใจมันเป็นดอกบัวที่กลายเป็นที่พึ่งอันบริสุทธิ์ที่ไม่มีความเหี่ยวเฉา ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหนแล้งปานใดฝนตกน้ำท่วมฟ้าผ่าพายุกระหน่ำดอกบัวในใจก็ยังเปล่งบานงอกงามไพบูลย์และรุ่งเรืองเจริญได้ตลอดเวลา แถมยังเป็นที่พึ่งพาอาศัยของแมลงผึ้งแมลงภู่และหมู่ภมรมวลมหาชนคนทั้งหลายที่อยากจะได้สัมผัสถึงดอกบัวในใจ และอะไรคือดอกบัวในใจก็คือความงดงามในจิตใจความมีสติตั้งมั่น ความมีปัญญาอันรุ่งเรือง ความเข้าอกเข้าใจถึงสถานภาพและความเป็นจริงของชีวิตและสรรพสิ่งในโลกอย่างถ่องแท้โดยไม่ยึดติดในเครื่องพันธนาการทั้งปวง เหล่านี้คือเครื่องหล่อเลี้ยงดอกบัวให้เบิกบานแจ่มใส งั้นมีเวลาอันสัก10 นาทีลูกหลานทุกคนก่อนจะแผ่เมตตา เจริญภาวนากันก่อนทั้งหมดลุกขึ้นยืน ยืนแล้วเราดูที่ว่าเรายืนอยู่ปกติเหมือนกับมนุษย์ที่ไม่ทำร้ายตัวเองไหม เคยพูดหลายครั้งว่ายืนก็อย่าทำร้ายตัวเอง คนที่ยืนทำร้ายตัวเองก็คือยืนเพื่อจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งจนข้อกระดูกมันสึกติดเป็นนิสัยจนอายุมากเข้าเลยสุดท้ายขาสั้นยาวไม่เท่ากัน เลยต้องไปเสริมรองเท้าให้มันสูงขึ้นกว่าเก่าถ้าไม่ทำก็จะปวดหลังปวดเอวปวด กระดูก แล้วก็ถึงกับเวทนา ทรมานนอนก็ปวดนั่งก็ปวดเดินมากก็ปวดยืนยิ่งปวด งั้นอย่ายืนทำร้ายตัวเองก็คือให้น้ำหนักตัวมันอยู่ข้างขวาและซ้ายเสมอกัน แขนสองข้างที่ดิ่งข้างลำตัวไม่ต้องการความเท่และเตะท่าวันนี้ไม่ต้อง ยืนให้มีสติอยู่ภายในกาย10 นาที